สัญญาณปริศนาจากดวงดาว การเดินทางสู่ความลับที่ถูกซ่อนเร้นบทนำ สัญญาณลึกลับ ในปี สองพันสามสิบห้า โลกเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีสามารถตรวจจับสัญญาณจากนอกโลกได้อย่างแม่นยำ แต่คืนหนึ่ง นักดาราศาสตร์หญิงชื่อดอนนิดาได้รับสัญญาณวิทยุที่ไม่เคยพบมาก่อน เสียงที่แว่วมาไม่ใช่แค่คลื่นธรรมชาติ แต่เป็นภาษาแปลกประหลาดที่แสดงถึงการสื่อสารจากบางสิ่งนี่คือโอกาสที่มนุษยชาติรอคอยดอนนิดากล่าวด้วยความตื่นเต้น แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ การตอบรับสัญญาณนั้นจะนำพาความลึกลับที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ ตอนที่หนึ่ง การค้นพบ หลังจากได้รับสัญญาณลึกลับ ศูนย์วิจัยดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างพยายามถอดรหัสข้อมูล ดอนนิดา และทีมของเธอพบว่าสัญญาณนั้นเป็นรหัสคณิตศาสตร์ซับซ้อนที่เหมือนคำเชิญมันเหมือนพวกเขาส่งแผนที่บางอย่างมานิดากล่าว ขณะที่ทีมของเธอเริ่มสร้างภาพจากข้อมูลนั้น ภาพที่ปรากฏเป็นโครงสร้างคล้ายพีระมิด แต่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายที่ไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน ตอนที่สอง ทีมสำรวจ รัฐบาลทั่วโลกจัดตั้งทีมสำรวจที่นำโดย ดอนนิดา พร้อมนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา ทีมของเธอมุ่งหน้าไปยังทะเลทรายที่ระบุไว้ในแผนที่ ระหว่างการเดินทาง ทีมเริ่มพบเหตุการณ์ประหลาด เช่น เข็มทิศที่หมุนเอง สัญญาณวิทยุที่ขาดหาย และภาพหลอนที่ดูเหมือนจะเป็นอดีตของพวกเขาเอง ตอนที่สาม พีระมิดแห่งเงา เมื่อพวกเขาไปถึงจุดหมาย ทีมพบพีระมิดขนาดมหึมาที่ไม่มีอยู่ในแผนที่โลก พีระมิดนั้นสร้างจากวัสดุที่ไม่สามารถระบุได้ มันมีพื้นผิวเรียบเหมือนกระจก แต่สามารถสะท้อนภาพของดวงดาวบนท้องฟ้าได้แม้ในเวลากลางวัน ตอนที่สี่ สัญญาณจากภายใน ขณะที่ทีมสำรวจเข้าไปใกล้พีระมิด เสียงคลื่นวิทยุที่เคยได้รับกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิมยินดีต้อนรับโปรดเข้ามาตอนที่ห้า ประตูแห่งดวงดาว ทีมสำรวจพบประตูที่ซ่อนอยู่ด้านหนึ่งของพีระมิด เมื่อพวกเขาเข้าไปข้างใน พื้นที่ภายในดูเหมือนใหญ่กว่าภายนอกหลายเท่า มันเต็มไปด้วยเส้นแสงที่เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต พวกเขาพบอุปกรณ์บางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องจักรซับซ้อน มันส่งเสียงที่คล้ายหัวใจเต้นนี่มันระบบควบคุมอะไรบางอย่างดอนนิดากล่าว ตอนที่หก การติดต่อครั้งแรก ในขณะที่ทีมสำรวจพยายามศึกษาอุปกรณ์นั้น พวกเขาเห็นเงารูปร่างคล้ายมนุษย์ปรากฏขึ้นจากเส้นแสงพวกเราไม่ได้มาทำร้าย เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเสียงแปลกประหลาดดังขึ้น สิ่งที่ปรากฏเป็นสิ่งมีชีวิตสูงโปร่งที่ไม่มีใบหน้า แต่เปล่งแสงจากร่างกาย พวกเขาเรียกตัวเองว่าเอนราตอนที่เจ็ดภารกิจที่ซ่อนเร้น เอนราเล่าว่า พวกเขาเคยมาที่โลกเมื่อหลายพันปีก่อนเพื่อปกป้องมนุษย์จากภัยคุกคามในจักรวาล แต่ในตอนนั้น มนุษย์ยังไม่พร้อมที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา พวกเขากลับมาครั้งนี้เพราะภัยคุกคามจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคาทาซึ่งกำลังมุ่งหน้ามายังโลก ตอนที่แปด พลังแห่งพีระมิด พีระมิดที่พวกเขาพบเป็นเครื่องมือป้องกันที่เอนราทิ้งไว้เมื่อหลายพันปีก่อน แต่เครื่องมือนั้นต้องการพลังงานจากมนุษย์ในการทำงานมันจะต้องใช้ความร่วมมือจากพวกเจ้า เราเพียงแค่ชี้นำเอนรากเล่า ตอนที่เก้า การตัดสินใจของมนุษย์ รัฐบาล และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเริ่มถกเถียงกันว่าจะเชื่อใจเอนรา หรือไม่ บางคนมองว่าพวกเขาอาจเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง แต่เมื่อข้อมูลเกี่ยวกับคาทาถูกเปิดเผย โลกก็เริ่มตระหนักถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึง ตอนที่สิบ การเตรียมพร้อม มนุษย์ทั่วโลกเริ่มทำงานร่วมกับเอนราเพื่อเตรียมเปิดใช้งานพีระมิด แต่ในระหว่างนั้น พวกเขาพบว่าคาทาไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิต แต่เป็นพลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ในชั่วพริบตา ตอนที่สิบเอ็ด เงามืดในพันธมิตร ทีมสำรวจเริ่มสงสัยว่าเอนราไม่ได้เปิดเผยทุกอย่าง หนึ่งในสมาชิกทีมสำรวจค้นพบว่าเอนราอาจมีเป้าหมายที่มากกว่าการปกป้องโลก ตอนที่สิบสอง การเผชิญหน้ากับคาทา เมื่อคาทามาถึงโลก เอนรา และมนุษย์ร่วมมือกันสร้างเกราะพลังงานจากพีระมิดเพื่อป้องกันโลก แต่พลังของคาทากลับมากเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิด ตอนที่สิบสาม การเสียสละ หนึ่งในทีมสำรวจตัดสินใจเสียสละตัวเองเพื่อเป็นพลังงานให้พีระมิดทำงานอย่างเต็มที่ เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของพีระมิด และพลังงานนั้นสามารถต้านคาทาได้สำเร็จ ตอนที่สิบสี่ ความจริงที่เปิดเผย หลังจากภัยคุกคามผ่านไป เอนราเปิดเผยว่าพวกเขาไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตแบบมนุษย์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของพลังจักรวาลที่มีหน้าที่สร้างสมดุลในกาแล็กซี่ ตอนที่สิบห้า จุดเริ่มต้นใหม่ เอนราออกจากโลก ทิ้งพีระมิดไว้เป็นมรดกสำหรับมนุษยชาติ ดอนนิดา และทีมของเธอหันมามองท้องฟ้า พร้อมคำถามในใจว่าเราคือใครในจักรวาลนี้ สัญญาณจากฟากฟ้าตอนที่สิบหก พลังที่ซ่อนอยู่ หลังจากเอนราออกจากโลก ทีมสำรวจกลับมาศึกษาพีระมิดที่ยังคงตั้งอยู่กลางทะเลทราย พวกเขาพบว่าพีระมิดมีการเปลี่ยนแปลง มันเริ่มเปล่งแสงสีฟ้าสลับทองที่ดูเหมือนจะเต้นไปตามจังหวะ ดอนนิดาพบว่า พลังงานจากพีระมิดไม่ได้หยุดทำงาน แม้ว่าภัยคุกคามจากคาทาจะจบลง แต่กลับดูเหมือนว่าพีระมิดกำลังสื่อสารกับบางสิ่งที่อยู่นอกโลกบางทีนี่อาจไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งนิดากล่าว ตอนที่ สิบเจ็ด สัญญาณใหม่ หนึ่งเดือนหลังจากคาทาโดนหยุดยั้ง ศูนย์ดาราศาสตร์ทั่วโลกเริ่มจับสัญญาณใหม่ได้อีกครั้ง สัญญาณนี้แตกต่างจากที่เคยได้รับ มันไม่ได้มาจากพีระมิด แต่ดูเหมือนจะเป็นคำเตือน เสียงในสัญญาณกล่าวว่าพวกเขาจะกลับมาเตรียมตัวคำว่าพวกเขาทำให้ทีมวิจัย และรัฐบาลทั่วโลกตื่นตระหนก เอนรากำลังกลับมา หรือเป็นสิ่งอื่นที่อันตรายกว่า ตอนที่ สิบแปด ปริศนาจากดวงดาว ในขณะที่โลกพยายามถอดรหัสสัญญาณใหม่ พีระมิดเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง มันเปิดเผยชั้นในที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นเหมือนห้องควบคุมที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ และแผนผังของกาแล็กซี่ ดอนนิดา และทีมพบว่าพีระมิดเป็นเหมือนเครื่องส่งสัญญาณไปยังดวงดาวต่างๆในจักรวาล ซึ่งดูเหมือนว่าจะเตือนระบบดาวอื่นเกี่ยวกับบางสิ่งนี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของเรา แต่มันเป็นสงครามในระดับจักรวาลคิว หนึ่งในทีมกล่าว ตอนที่ สิบเก้า ผู้มาเยือนใหม่ ไม่กี่สัปดาห์หลังจากสัญญาณใหม่ถูกส่งออกไป เรืออวกาศขนาดมหึมาปรากฏขึ้นในวงโคจรของโลก มันไม่ได้มาจากเอนรา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีรูปร่างคล้ายสิ่งมีชีวิตจากนิทานโบราณ พวกมันเรียกตัวเองว่าอัสทาคัต และอ้างว่าเคยเป็นพันธมิตรของเอนรา พวกเขามาที่นี่เพื่อบอกว่าภัยคุกคามที่แท้จริงยังไม่สิ้นสุด ตอนที่ ยี่สิบ ศัตรูที่มองไม่เห็น อัสทาคัตเปิดเผยว่า คาทาเป็นเพียงด่านหน้าของสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง และโหดร้ายกว่า พวกเขาเรียกสิ่งนั้นว่าโซลารัสพลังงานที่ไม่สามารถทำลายได้ แต่สามารถครอบครองดวงดาวทั้งระบบได้ในพริบตาพวกเจ้าโชคดีที่เอนราอยู่ที่นี่ในครั้งแรก แต่ครั้งต่อไป พวกเขาอาจไม่มาช่วยอัสทาคอไม้หันอากาศศกเล่าตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ความร่วมมือข้ามจักรวาล รัฐบาลโลกตัดสินใจร่วมมือกับอัสทาคัตเพื่อสร้างแนวป้องกันใหม่ พีระมิดถูกเปลี่ยนให้เป็นศูนย์กลางการสื่อสารระหว่างดวงดาว มนุษย์เริ่มเรียนรู้เทคโนโลยีจากอัสทาคัตและสร้างอุปกรณ์ป้องกันที่สามารถตรวจจับพลังงานจากโซลารัส ตอนที่ ยี่สิบส อง สงครามในเงามืด แม้โลกจะเตรียมพร้อม แต่โซลารัสเริ่มเคลื่อนไหว เรืออวกาศขนาดยักษ์ปรากฏในอีกระบบดาวใกล้เคียง และทำลายดาวเคราะห์ทั้งระบบภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ข่าวนี้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลก มนุษย์เริ่มตระหนักว่าพวกเขาอาจไม่รอดจากภัยนี้ ตอนที่ ยี่สิบสาม การเสียสละครั้งใหม่ อัสทาคอไม้หันอากาศสบอกว่ามีทางเดียวที่จะหยุดโซลารัสได้ นั่นคือการเปิดใช้งานแกนกลางของพีระมิด แต่การทำเช่นนั้นต้องใช้พลังงานมหาศาล และอาจทำลายโลกไปพร้อมกัน ทีมสำรวจเริ่มถกเถียงกันถึงการตัดสินใจ แต่ดอนนิดายืนหยัดว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้โลกมีโอกาสรอด แม้จะแลกด้วยชีวิตของเราตอนที่ ยี่สิบสี่ การต่อสู้ครั้งสุดท้าย เมื่อโซลารัสเข้ามาใกล้ระบบสุริยะ พีระมิดถูกเปิดใช้งานเต็มรูปแบบ เส้นแสงสีทองพุ่งออกมาจากทุกมุมโลกเชื่อมต่อกับพีระมิด เรืออวกาศของอัสทาคัตร่วมต่อสู้ แต่พลังของโซลารัสมากเกินไป จนทำให้แนวป้องกันเริ่มพังทลาย ตอนที่ ยี่สิบห้า ความหวังสุดท้าย ในช่วงวินาทีสุดท้าย พีระมิดปลดปล่อยพลังงานมหาศาลที่ก่อให้เกิดคลื่นกระแทกทั่วจักรวาล โซลารัสถูกผลักออกจากระบบสุริยะ และหายไปในความมืดของอวกาศ โลกปลอดภัย แต่พีระมิดกลับกลายเป็นซากปรักหักพัง มนุษย์ได้เรียนรู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล และไม่ใช่ทุกภัยที่มองเห็นได้ด้วยตา แม้พีระมิดจะพังทลาย แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความร่วมมือระหว่างดาวเคราะห์ และความหวังที่มนุษย์จะสามารถเผชิญหน้ากับอนาคตได้อย่างเข้มแข็งเราอาจเป็นเพียงจุดเล็กๆในจักรวาล แต่จุดเล็กๆนี้ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้สัญญาณจากฟากฟ้า บทต่อขยาย บทที่ ยี่สิบหก เศษซากที่ยังคงเต้นไหว แม้ว่าพีระมิดจะพังทลายไปพร้อมกับการปกป้องโลก แต่เศษซากบางส่วนยังคงเปล่งแสงเรืองรองลึกลับ ทีมวิจัยของดอนนิดายังคงเฝ้าสำรวจพื้นที่กลางทะเลทราย และพบว่าพีระมิดไม่ใช่แค่โครงสร้างป้องกัน แต่ยังเป็นช่องทางเชื่อมต่อระหว่างมิติเราอาจยังไม่ได้เห็นทุกสิ่งที่มันทำได้ดอนนิดากล่าว พร้อมตรวจสอบเศษวัสดุที่คล้ายกระจกใส มันสะท้อนภาพดวงดาวที่ดูเหมือนจะเต้นไปตามจังหวะลมหายใจ บทที่ ยี่สิบเจ็ด การกลับมาของเอนรา สามเดือนหลังการต่อสู้กับโซลารัส เรืออวกาศขนาดมหึมาของเอนราปรากฏขึ้นอีกครั้งในวงโคจรโลก พวกเขากลับมาพร้อมคำเตือนใหม่พวกเจ้ายังไม่ได้เห็นทุกสิ่ง โซลารัสเป็นเพียงเศษเสี้ยวของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าเอนราเล่าว่าบาเรียมสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวในมิติที่สี่เป็นสิ่งที่สร้างโซลารัสและกำลังมองหาดวงดาวที่มีพลังงานเพียงพอที่จะหลอมรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของมัน บทที่ ยี่สิบแปด พันธมิตรใหม่ ในขณะที่โลกกำลังพยายามฟื้นตัวจากภัยครั้งก่อน อัสทาคัตและเอนราตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อช่วยมนุษย์เตรียมพร้อมรับมือกับภัยที่ใหญ่กว่าเทคโนโลยีจากทั้งสองเผ่าพันธุ์ถูกแบ่งปันกับมนุษย์ โลกเริ่มสร้างเครือข่ายป้องกันที่ครอบคลุมทั้งระบบสุริยะ มีการสร้างสถานีอวกาศใหม่ที่ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการรอบวงโคจรของดาวเคราะห์ บทที่ ยี่สิบเก้า สัญญาณจากอนาคต ในระหว่างการศึกษาวัสดุที่เหลือจากพีระมิด ทีมของดอนนิดาพบข้อมูลที่น่าตกใจ สัญญาณบางอย่างที่พีระมิดส่งออกมาไม่ได้มาจากอวกาศ แต่มาจากอนาคตนี่มันเป็นร่องรอยของพวกเราเองในอนาคตคิวกล่าว หลังจากวิเคราะห์โค้ดที่พบข้อมูลนั้นแสดงให้เห็นโลกที่ถูกทำลาย และไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลือ บทที่ สามสิบ เงื่อนงำแห่งมิติที่สี่ เอนราอธิบายว่ามิติที่สี่ไม่ใช่เพียงกาลเวลา แต่เป็นพื้นที่ที่พลังงาน และจิตสำนึกของสิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่พร้อมกันได้บาเรียมไม่ได้ต้องการทำลาย พวกมันต้องการครอบครองทุกมิติเอนรากเล่ามนุษย์ต้องเข้าใจวิธีการทำงานของมิติที่สี่เพื่อสร้างอุปกรณ์ที่สามารถยับยั้งบาเรียมได้ บทที่ สามสิบเอ็ด เสียงสะท้อนในอดีต ทีมสำรวจค้นพบโครงสร้างใต้ทะเลลึกที่มีลักษณะคล้ายพีระมิดอีกแห่ง มันเป็นพีระมิดรุ่นแรกที่เอนราทิ้งไว้เมื่อหลายพันปีก่อน ภายในโครงสร้างนั้นมีข้อความที่ดูเหมือนถูกบันทึกไว้โดยมนุษย์ในยุคโบราณ ข้อความกล่าวว่าเราคืออนาคตของพวกเจ้า จงอย่าหยุดต่อสู้บทที่ สามสิบสอง การตัดสินใจครั้งใหม่ รัฐบาลโลกตัดสินใจสร้างเกราะมิติที่สามารถปิดกั้นบาเรียมจากการเข้าถึงโลก แต่เกราะนั้นต้องใช้พลังงานจากแกนกลางของโลกถ้าพลังงานหมด โลกอาจไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไปดอนนิดากล่าว มนุษย์ต้องเลือกระหว่างการเสียสละอนาคตของโลก หรือเสี่ยงเผชิญหน้ากับบาเรียมโดยไม่มีการป้องกัน บทที่ สามสิบสาม บาเรียมปรากฏตัว ในที่สุด บาเรียมก็เผยตัว พวกมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เป็นการรวมตัวของจิตสำนึกนับล้านจากดวงดาวที่เคยถูกครอบครอง เมื่อพวกมันเข้าสู่ระบบสุริยะ ความเป็นจริงเริ่มบิดเบี้ยว ผู้คนบนโลกเริ่มเห็นภาพหลอน และได้ยินเสียงจากอดีต บทที่ สาม สิบสี่ การเผชิญหน้าในมิติที่สี่ เอนราแนะนำให้มนุษย์ส่งจิตสำนึกของตัวแทนเข้าสู่มิติที่สี่เพื่อเผชิญหน้ากับบาเรียมโดยตรง ดอนนิดา และคิวอาสาเป็นตัวแทน ในมิติที่สี่ พวกเขาพบว่าบาเรียมไม่ได้ต้องการทำลาย แต่พวกมันต้องการหลอมรวมทุกอย่างเพื่อสร้างจักรวาลใหม่แต่จักรวาลนั้นจะไม่มีความเป็นอิสระ ทุกชีวิตจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันดอนนิดากล่าว บทที่ สามสิบห้า การเสียสละครั้งสุดท้าย เพื่อหยุดยั้งบาเรียม ดอนนิดาตัดสินใจใช้จิตสำนึกของเธอเองเพื่อสร้างเขตแดนในมิติที่สี่ กักขังบาเรียมไว้ เมื่อเธอทำเช่นนั้น โลกในมิติที่สามกลับคืนสู่ความสงบ แต่นิดาไม่สามารถกลับมาได้ บทส่งท้าย เส้นทางสู่อนาคต โลกปลอดภัยอีกครั้ง แต่มนุษย์รู้ว่ามิติที่สี่ยังคงมีความลึกลับที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด พีระมิดในทะเลทรายยังคงเปล่งแสงเบาๆเหมือนเฝ้ามอง และปกป้องมนุษย์จากสิ่งที่พวกเขาอาจยังไม่พร้อมจะเผชิญบางทีความลึกลับของจักรวาล ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเข้าใจทั้งหมด แต่เป็นสิ่งที่ต้องอยู่ร่วมกับมันจบบริบูรณ์